เหนื่อยจากที่จะนวดได้เยอะๆหลายๆคนก็คือนวดไม่ได้เต็มวันนะคะ
อือฮึ
คือเหนื่อยเหนื่อยมากมันมันเหนื่อยแบบมันหอบเลยอะค่ะแม่
อ่าฮะ
มันจะขาดใจอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันเป็น พอหงหยกมารับพลังแล้วก็รับรหัสสิบหกหลักเนี่ยค่ะ
อือฮึ
แบบว่าตอนนี้แบบเหมือนพลังแบบเยอะมากค่ะแม่
อือฮึ จ้ะ
คือนวดก็ไม่เหนื่อยค่ะแม่มันไม่มันไม่เหนื่อยไม่ล้าเหมือนเมื่อก่อนนะคะแม่
อือฮึ
เมื่อก่อนแบบว่าเหมือนเราเราฉีดวัคซีนมาสองเข็มแล้วมันมีอาการเริ่มเหนื่อย
ค่ะ
พูดก็เหนื่อยหอบค่ะแม่
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเวลาจะไปนวดลูกค้าคือลูกค้านี่หงหยกจะนวดตั้งแต่เช้าจนถึงหกโมงแต่พอฉีดวัคซีนมาทำไม่ได้
อ่าฮะ ค่ะ
แค่สองคนก็เหมือนจะหอบแล้วอะค่ะ
อือฮะฮะ อ่า
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า จะทำยังไงดีถ้าถ้าสภาวะถ้าเกิดเป็นแบบนี้ตลอดแล้วจะทำยังไงดีจะจะรอดไหมเนี่ย
อ่าฮะ
ก็คิดเหมือนกันกับแม่ว่าหนูจะรอดไหม
อ่าฮะฮะ
ก็พอมาเจอ ท่านมาสเตอร์กับแม่ครูแล้วก็ได้รหัสสิบหกหลักนี่เหมือน
อือฮึ
พลิกพลิกพลิกเลยค่ะแม่แบบ
จ้ะ
เหมือนหนูขึ้นสวรรค์เลยค่ะแม่
จ้ะ อ่าฮะใช่
มันมันมันแบบว่าตัวมันเบาตัวลอยตัวเบา ตัวไม่หนาไม่หนัก
อือฮึ
แล้วก็หายใจไม่ติดไม่ขัด
ค่ะ อือฮึ
เวลาทำงานก็ไม่เหนื่อยง่าย
ค่ะ อือฮึใช่แค่
แล้วเมื่อวานนี้หงตกแบบปวดแขนมาก
อือฮึ
คือคือนวดแล้วเรา จังหวะเราเราผิดท่าไปนิดนึง
ค่ะ
แขนมันผิด มันมันบิดไปอีกทางนึงอ่ะมันปวดมากค่ะแม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ลูกก็มารับพลังตอนเย็นพอดีก็กลับมามาถึงบ้านพอดีก็รับพลังแล้วก็ MSR ใส่รหัสแล้วก็ให้ ให้ไปที่ที่แขนที่ไหล่เลยค่ะแม่ให้พลังเข้าที่แขนที่ไหล่เลย
จ้ะ
หายเลยค่ะแม่
จ้ะ
หายทันทีเลยค่ะ
จ้ะใช่
บอกว่ายกแขนได้เลยอ่ะ
เออจะไวขึ้น
จากยกไม่ได้อ่ะยกได้เลยค่ะแม่เบา
อืม
หายเลยค่ะ
อ่าใช่ต่อไปเราทุกคนนะจะรวยไวนะรวยไว MSR ได้ไวทุกอย่างจะไวแบบโอ้ยควอนตัมเมกเลยอ่าไวอีกไวอีกไวอีกตอนนี้ในความไวของเธอเรื่องนี้ใช่ไหมเธอก็สติไม่เอาว่างโน้มกุศลเก็บกุศลแล้วเดี๋ยวมันจะกระจรกระจายขยายความไวอีกนะคุณหงหยก อืมมันจะไวเรื่องอื่นไปอีกอ่าใช่
แม่
อ่าอ่าฮะ
สติ MSR ว่างๆโน้มกุศลเก็บกุศลเจ้าค่ะ
จ้าอ่าทุกคน
กราบ ขอบพระคุณค่ะ
อ่าน้อม
พ่อครูใหญ่และแม่ครู
จ้า
ค่ะ
โน้มเก็บกุศลความไวกับคุณอุดเอ่อกับคุณหงหยกแล้วทุกคน อ่าดีงามดีงาม
สติ MSR ว่างว่าง
สติเอ็มเอสอาร์ว่างว่าง
ว่างจ้าว่างว่างน้อมเก็บกุศลจากหงหยกค่ะ
น้อมเก็บกุศลกับ
เก็บ
คุณหงหยก
ค่ะ
ตาว่างว่างเก็บกุศลกับโยมหยก
ว่าง กุศลจากทุกบ้าน
อือฮึ
ค่ะคุณหงหยกค่ะ
ค่ะ
จ้าสาธุสาธุค่ะ
ครับสติ MSR ว่างว่างว่างโลกกุศลเก็บกุศลกับคุณหงหยกด้วยครับ
จ้าสาธุสาธุค่ะ
ยก
อือฮึ อ่า